ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงแบบบ้านๆ อย่างเราท่านๆ นะครับ หรือเลี้ยงแบบฟาร์ม ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับช่องเล็กๆ ของคนเลี้ยงหมูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องหมูๆ ที่จะมาพูดมาคุยกันอยู่สักประมาณหนึ่งเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการขุนหมูนี่แหละฮะ ก็พอดีว่าเผอิญได้ไปเจอกับคนเลี้ยงหมูเช่นเดียวกันนะฮะ ก็มีการคุยกัน ท่านก็เป็นมือ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะฮะ แต่ก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการให้อาหารหมูนะครับ แต่ก็ได้ถามมาว่า ให้อาหารหมูเนี่ย โดยเฉพาะหมูขุนนะครับ จำเป็นไหมที่ต้องให้อาหารโปรตีนสูงๆ นะครับ ให้ยังไงนะครับ ซึ่งผมต้องขอกล่าวก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็อาศัยในการเลี้ยง การสังเกต ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กับการให้อาหารหมูขุนนะฮะ คือท่านบอกว่าหมูรุ่นเล็กนะครับ ท่านจะให้อาหารที่มีโปรตีนที่สูงนะครับ อย่างเช่นหมูรุ่นนี้นะฮะ ก็จะให้อาหารที่มีโปรตีนอยู่ที่ 20% นะครับ มันก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าหมูเล็กๆ นี่เขาก็จะต้องการโปรตีนมากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเป็นหมูใหญ่ขึ้นมาก็โตขึ้นมาหน่อย มันก็ความต้องการโปรตีนก็จะลดลงนะครับ ก็จะไปต้องการอย่างอื่นซะมากกว่านะฮะ แต่ปัญหามันไม่ได้เกิดแค่นั้นนะครับ ท่านก็มีความสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าหากว่าเราให้อาหารโปรตีนที่สูงเนี่ย โดยเฉพาะหมูเล็กเนี่ย ท่านบอกว่าท่านสังเกตว่า เอ๊ะ ให้อาหารโปรตีนสูง 20% นี่มันโตไว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะให้อาหารที่ 20% ไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะดีกว่าไหม ต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ โปรตีน หมูเขาก็ต้องการก็จริงนะครับ แต่ถ้ามีมากเกินไป เราให้มากจนเกินไปเนี่ย เขาก็จะไม่สะสมไว้ในร่างกายนะครับ ก็จะเป็นการสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์จริงๆ นะฮะ แล้วก็จะขับออกมานะครับ ถ้ามันเกินไป ก็หมายถึงว่าหมูแต่ละรุ่นเนี่ยเขากินโปรตีน 20 เราก็ควรจะให้ 20 นะครับ พอเขาโตขึ้นมาเราก็ควรที่จะเปลี่ยนสูตรอาหารให้เป็นโปรตีนที่น้อยลงนะครับ อีกอย่างก็คือมันช่วยให้เราประหยัดด้วยครับ ก็มีหลายท่านนะที่มีความคิดว่า เอ๊ะ ก็ให้แม่ให้มันเบอร์ 1 เบอร์ 2 จนถึงวันจับเลยจะดีกว่าไหมมันจะได้โต ในเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยพิสูจน์นะครับ ผมก็ยอมรับตามตรง เพราะว่าผมก็จะให้ตามที่ ระยะเวลานะฮะ ได้เดือนกว่าๆน้ำหนักสักประมาณ15กิโลผมก็จะเปลี่ยนมาเป็น เบอร์2แล้วนะฮะ ผมจะไม่ให้ 20% แล้วสำหรับโปรตีนผมก็จะมาให้ 18% นะฮะ ถ้าถึง25กิโลกรัมขึ้นไปเมื่อไหร่นะฮะก็ดูเฉลี่ย ผมก็จะ เปลี่ยนมาเป็นให้เบอร์3แล้วนะครับ ก็จะให้ไปโดยประมาณ สักระยะนะครับ สัก 50-60 กิโล ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นอาหารลดต้นทุน นี่คือ ประสบการณ์ที่ผมทำ นะครับ ซึ่งในหลักจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นการลดต้นทุนแหละครับการเลี้ยงหมูถ้าไม่ลดต้นทุน จะเอาหมูโตอย่างเดียวมันก็ได้นะครับแต่มันจะไม่มีกำไรนะฮะกำไรน้อยโดยเฉพาะ ซื้อลูกหมูมาขุนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วหลักการที่ว่านี้ก็ไม่ต้องไปสังเกตอะไรครับดูที่ข้างกล่อง ข้างกระสอบอาหารนั่นแหละครับเขาก็บอกมาแล้วนะฮะเขาวิจัยกันมาแล้วนะครับว่า หมูกี่กิโลกี่กิโลต้องการโปรตีนอยู่สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาตามนั้นเลย จะเป็นการประหยัดนะฮะ เก็บเงินส่วนต่างนั้นมาไว้จะดีกว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจแหละครับ ถ้าจะให้ผมพูดจริงๆตรงๆนะครับ ก็คือเอาตามสูตรเขานั่นแหละครับนะ แรกเกิดถึง15กิโลกรัมเนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้น้อยกว่า 20% นะฮะ หรือบางท่านบางยี่ห้อก็บางท่านก็ให้ 22% ก็มีนะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ต้นทุนนะครับแต่สำหรับผมผมจะให้แค่ 20% นะฮะ อย่าลืมนะครับว่าอาหารแต่ละเบอร์แต่ละโปรตีนเนี่ย มันก็จะมีราคาที่แตกต่างกันก็เป็นส่วนต่างนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งฮะที่คนเลี้ยงหมูควรที่จะทำใจไว้นะครับ ช่วงนี้นะฮะ จะเป็นขาลงของหมูแล้วนะ มันจะเป็นวัฏจักรของมันอยู่อย่างนี้นะครับทำใจนะฮะ เท่าที่ผมได้ข่าวแว่วมามันก็น่าจะลงอยู่สักประมาณ12 บาทนั่นแหละครับนะ จากราคา ปกตินะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะ แต่ก็คงจะทยอยลง นะ ก็คงอีกไม่นานเกินรอนะครับ จะได้ข่าวนะฮะ การประกาศลงราคา เพราะว่าเขายืนมาหลายอาทิตย์แล้วนะ ยืนมานานแล้วนะครับ มันก็เป็นปกติวิสัยแหละครับ เป็นปกติธรรมดา เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวก็เข้าพรรษาแล้วนะ อีกไม่กี่เดือน ความต้องการบริโภคของผู้บริโภคงานต่างๆ ก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ ก็ควรทำใจไว้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่เลี้ยงหมูนะครับ แล้วก็คอยติดตามข่าวสารกันอยู่เรื่อยๆ นะครับ เช็คราคา ส่วนราคาซื้อจริงบางพื้นที่ลดลงมาถึง 70 บาทแล้วก็มีนะฮะ แต่ราคาประกาศก็ยัง 88 บาทอยู่เช่นเดิมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะขายได้ 82 83 85 นะฮะ แต่ถ้ารายเล็กๆ และย่อยๆ เนี่ยก็คงจะโดนกดราคาไปแล้วล่ะครับ 70 กว่าบาทนะฮะ เท่าที่ผมทราบมาก็ 72 บาทก็ยังมีนะครับ นั่นคือรายย่อยนะฮะ รายย่อยที่ไม่มีลูกค้าประจำ ก็คือไม่มีโรงชำแหละประจำนะฮะ ไม่ได้ส่งประจำ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ๆ นะฮะ อย่าถอย ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ การเลี้ยงหมูถ้าถอยเนี่ยก็คือขาดทุนนะฮะ ถ้าเลี้ยงยังไม่นานนะครับ มันก็จะเป็นซะอย่างนั้นนะครับ นี่คือการลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้แหละครับ ส่วนเรื่องที่คุยกันมา สำหรับท่านที่ข้องใจเกี่ยวกับการให้อาหาร ก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณที่พูดมา ก็ขอบคุณที่เข้ารับฟังรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ